สำหรับเด็กๆนะคะ ที่ยังไม่เคยหยอดน้ำตาเทียมแบบนี้นะคะ วันนี้น้องม่อนม่อนจะมาหยอดให้ดูนะคะ น้ำตาเทียม น้ำตาเทียมมีประโยชน์นะคะสำหรับเด็กที่มีขนตายาวหรือทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาใช่ไหมครับ ใช่เนาะ เริ่มเลยนะครับ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องม่อนจะเปิดตาให้นะคะ แล้วเราก็มองไปที่ตา ตา ตาข้างขวาก่อนนะคะ แล้วเราหยดลงไปหนึ่งหยดครับ นี่ให้น้องหลับตานะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่ายามันเป็นน้ำลื่นๆใสๆนะคะ จะช่วยให้ตาเราอะไม่แห้ง อ่ะ อีกข้างหนึ่งครับ ช่วยเปิดตาให้แม่หน่อยครับ นี่หนึ่งสองสาม อ่ะ อย่าเพิ่งปิดลูก เห็นไหมคะ ปัญหาของเราอาจจะเกิดขึ้นเมื่อลูกของ
มันโดนคิ้ว
ลูกของเรามีขนตาเยอะนะคะ อาจจะไปโดนคิ้วโดนอะไรอย่างนี้ อ่ะ เอาใหม่หนูเปิดตากว้างๆให้แม่หน่อยครับ เราจะถ่ายกันอีกทีนะครับ สาม สอง หนึ่ง อย่ากระพริบตานะครับลูก อึบ เออ เห็นไหมคะ ก็จะเข้าไปแล้ว ไหนน้องม่อนบอกซิว่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เย็นเย็นชื่นชื่น
ชื่นใจเลยใช่ไหมครับ โอเคนะคะ สำหรับเด็กๆที่กลัวการหยอดน้ำตาเทียมนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ไหนม่อนม่อนบอกเพื่อนๆซิว่าไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลย
สบายสบายใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบายด้วย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบา ย